กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสองมกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสองมกราคมครับเลขห้าตัวออกหกห้าสี่สี่หนึ่ง หกห้าสี่สี่หนึ่งเลขสามตัวบนออกสี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งเลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ด สี่ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสองมกราคมครับเลขห้าตัวออกหกห้าสี่สี่หนึ่ง หกห้าสี่สี่หนึ่งเลขสามตัวบนออกสี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งเลขสองตัวบนออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ด สี่ฟังอีกครั้งนะครับ